อานิสงส์ของการทำทาน4ประการ การบำเพ็ญทานกุศลย่อมมีอานิสงส์อย่างน้อย4ประการคือ ประการแรก ทานกุศลที่เราได้ทำอย่างต่อเนื่อง ย่อมแปรเปลี่ยนจากทรัพย์หยาบเป็นทรัพย์ละเอียด คือบุญ ติดตามเราไปในภพเบื้องหน้า เป็นหลักประกันว่าชีวิตของเราจะไม่รู้จักกับคำว่าลำบากยากจน บุคคลผู้ถึงพร้อมด้วยโภคทรัพย์สมบัติ จะประกอบธุรกิจการงานในทางโลก ย่อมสำเร็จได้โดยง่าย ครั้นจะนำทรัพย์ที่เกิดขึ้นมานี้ มาประกอบกิจในทางธรรม บำเพ็ญทานกุศล ก็ย่อมทำได้โดยง่าย ประการที่สอง หมู่ญาติมิตรที่ละโลกไปแล้ว เมื่อได้อนุโมทนาบุญ ก็ย่อมมีส่วนแห่งบุญนี้ไปด้วย ที่ทุกข์มากก็ทุกข์น้อย ที่ทุกข์น้อยก็พ้นทุกข์ ที่สุขน้อยก็สุขมาก ที่สุขมากแล้วก็สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ประการที่สาม กุลบุตรที่ท่านทานบดีทั้งหลายพามา เห็นแบบอย่างความประพฤติอันดีงาม มีการเคารพนอบน้อมต่อพระรัตนตรัย กำจัดความตระหนี่ด้วยการบริจาคทานเป็นต้น เขาเห็นแล้วย่อมคล้อยตาม ประพฤติปฏิบัติตาม ท่านทั้งหลายจึงได้ชื่อว่าเป็นผู้ให้หนทางอันประเสริฐ คือให้หนทางสวรรค์และพระนิพพาน แก่กุลบุตรทั้งหลาย และอานิสงส์ประการสุดท้าย ชีวิตนั้นดำรงอยู่ได้ด้วยอาหาร ขาดอาหารแล้วชีวิตไม่สามารถดำรงอยู่ได้ พระภิกษุสามเณรก็เช่นเดียวกัน ดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยอาหาร ท่านทานบดีทั้งหลายจึงได้ชื่อว่า ให้อายุแก่พระภิกษุสามเณร ให้อายุแก่พระพุทธศาสนา และยังสันติสุขให้อยู่คู่โลกสืบต่อไป